เฮ้ย
ฮะ
จิ๋วน้อย
จิ๋วอ่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อทิกเกอร์ครับ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์กี่ขวบแล้วครับ
4 ขวบแล้วครับ
ในนั้นชุดอะไรชุดอะไร
อุ้ย
ชุดนักบินอวกาศ
โอ
โอ้
้
โหทำไมเท่จังเลยอะครับทิกเกอร์
ใส่ชุดนาซาด้วย
ครับ ครับ
ทิกเกอร์อยากไปทำงานที่นาซาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผมอยากขึ้นจรวดแล้วก็บินไปยังดวงจันทร์ผมสร้างจรวดแซเทิร์น 5เลยล่ะครับ
โอ้ มันเป็นยังไงอ่ะ
มันปลดถังเชื้อเพลิงเมื่อเชื้อเพลิงหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ยิงจรวดทุ่นที่ 3ไปแล้วก็ปลดปล่อยยานอพอลโลแล้วก็เร่งเครื่องไปยังดวงจันทร์น่ะ
เฮ้ย
อ๋อคือไปแล้ว
นี่เขาคือ
มี3ท่อนด้วย
ก็
นีลอาร์มสตรองทำไมถึงชอบทำไมถึงอยากไปดวงจันทร์ครับถ้าไปดวงจันทร์อยากจะไปดูอะไรครับ
อยากจะไปถ่ายรูปพื้นผิวของมัน
เวลาเราไปอยู่บนดวงจันทร์เคยเห็นไหมพวกนักบินอวกาศเขาเดินกันยังไงไหนทำให้ดูได้ไหมครับ
นี่อยู่บนดวงจันทร์แล้วโอ
อุ้ย้ ดูตัวเบาเลยอะ
แบบนี้เหรอครับ
อ๋อครับ
ไปแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับผม
อยากเอากลับบ้านทิกเกอร์ลูกทิกเกอร์มาสนใจเกี่ยวกับเรื่อง อวกาศเนี่ย ได้ยังไงลูกใครสอนครับ
กงสอนแล้วก็แม่สอน
เหรอครับ
ผมก็มีลูกบอลมาด้วย
เหรอครับ
มีลูกบอลดวงดาวมาด้วยมันเป็นของระบบสุริยะจักรวาล
โอ้โห
แล้วในระบบสุริยะจักรวาลมันมีดาวอะไรบ้างอะลูก
มีดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูน
โอ้โห
แต่ก็มีดาวเคราะห์แคระให้ 5 ดวงเลย
อะไรบ้าง
พลูโต ซีริส เอริส เฮาเมอากับมาเกมาเก
คุณพระ
เท่านี้เอง
ดิฉันเคยได้ยินแต่พลูโตที่หลุดออกไป
เราต้องได้ ที่เหลือไม่รู้จักแล้ว
ตายแล้วแล้วนี่เวลาที่มีหนังสือเยอะๆเนี่ยใครอ่านให้ฟังครับ
อากงกับแม่
แล้วถ้าเกิดอากงกับคุณแม่ไม่ได้อ่านให้ฟังใครจะอ่านให้ฟังล่ะครับทีนี้
อ๋อ
อ่านเอง
ฮะ
อ่านเอง
ทิกเกอร์อ่านหนังสือออกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้ว
เดี๋ยว4 ขวบอ่านเป็นภาษาอะไรลูก
หัว
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
คุณพระ
แค่นี้เอง
นี่แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยอ่านว่าอะไรอันเนี้ย
เนี่ยคำนี้ลูกคำนี้
อันนั้นอ่ะอันตัวหนังสืออังกฤษใหญ่ๆอ่ะ
นี่คำนี้ครับคำนี้ ตัวใหญ่ที่ดูอยู่จอ
King Power
เฮ้ย อันไหนแล้วอ่านป้ายพวกนั้นสิลูกไหนดูสิลูกนั่นแหละ
ป้ายสีเขียวป้ายสีเขียวเขียนว่าอะไรครับ
แบรนด์จูเนียร์
เฮ้ย
นี่ไง อันสีขาวที่มีรูปสัตว์
สีขาวที่มีรูปสัตว์
ข้างข้างแบรนด์จูเนียร์
โคโดโม
โคโดโม
ตายแล้ว
ทิกเกอร์ครับแล้วในระบบสุริยะจักรวาลมีมนุษย์ต่างดาวไหมครับ
ไม่มี
เหรอครับ
โอ้ไม่มีมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ในระบบสุริยะไม่มีมนุษย์ต่างดาวแต่ระบบสุริยะอื่นในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีเหลือแต่ดาวเคปเลอร์กับดาวใน
อ๋อ
กลุ่มทรปีสวัน
แทบรีสด้วยเอาละเราด
เขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
ูไม่มีความรู้เลย
กลายเป็นเราเป็นเด็กเด็กกระจ้อยร่อยไปเลยอ่ะ
แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักบินอวกาศ
นี่แน่นอนแล้วหนูมีนักบินอวกาศคนไหนที่ชื่นชอบที่สุดลูก
นีล อาร์มสตรอง
อ๋อ
นิวอาร์มสตรองเขาเป็นใครฮะ
เขาเป็นนักบินอวกาศที่ขึ้นไปกับยานอพอลโล 11 เขามีผู้ช่วยบัสอัลดรินไง
เฮ้ยมีเด็กแบบนี้ด้วยหรือ
ทำไมแล้วทำไมถึงไม่ชอบคนอื่นๆล่ะครับทำไมถึงชอบนีลอาร์มสตรองที่สุดล่ะครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่ขึ้นไปกับยานอพอลโล 11
แล้วก็ได้เหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเขากล่าวคำพูด ว่านี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
เอาค่ะไปเถอะพวกเรากลับเถอะพวกเรากลับไปอ่านหนังสือเพิ่ม แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรอ่ะ
วันนี้ยังไม่รู้เลยว่า
นี่ ฉันอยากดูเขาไปเรื่อยๆอยากคุยกับเขาไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ใช่ครับครูไม่ต้องโชว์คือให้
อยากโชว์ตอบคำถาม เกี่ยวกับอวกาศดวงดาวกาแล็กซี่
อยาก
เอาละเขา
อยากโชว์เห
โชว์
อยากแล้ว
ดาวเคราะห์ดวงจันทร์แล้วก็ระบบสุริยะจักรวา
รอครับ โอ
ล
บนดวง้จันทร์
ทั้งหมดเลย
บนดวงจันทร์มีกระต่ายไหมฮะ
แค่เป็นรูปดำมืดเฉยๆตรงนั้นก็คือที่ราบบนดวงจันทร์ไงล่ะครับ
ตายแล้ว
ไงล่ะครับ
ตายแล้ว
เป็นไงล่ะครับ
นี่ไม่ต้องแข่งเกมได้ไหมคืออยากให้ทิกเกอร์ให้ความรู้กับพวกเราไปเรื่อยๆครับผม
ทิกเกอร์ลูกแล้ววันนี้พอโชว์เสร็จแล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
มันคือเลโก้ยานอวกาศ
โอ
อ๋อ้ โอเคเลย
โอเคครับพร้อมไหมครับทิกเกอร์
ครับครับครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
กดปุ่มเลย
สวัสดีครับทิกเกอร์สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ทิกเกอร์ลูกเราไปศึกษามาว่าหนูอ่านหนังสือเกือบ30เล่ม
หู
เราค้นคว้าเรื่องราวในนั้นมาถามหนูอาจจะมีบางข้อยากหน่อยนะ ไหวไหมครับ
ไหว
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
ทุกคนครับให้กำลังใจทิกเกอร์หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านกรรมการครับเดี๋ยวเราจะมีคำถามนะครับแล้วก็คำถามเนี่ยทีมงานคัดสรรเรื่องที่คิดว่า ยากมากไม่ใช่แค่เด็ก4 ขวบครับคนทั่วไปก็ไม่รู้เราจะมาดูกันว่าทิกเกอร์จะตอบได้หรือไม่
ครับ
ทีมงานครับขอภารกิจที่1ครับ เรามีภาพปริศนา แล้วด้านหลังภาพ มีคำอธิบาย สิ่งที่ทิกเกอร์ต้องทำคือเมื่อชูภาพขึ้นมาหนูต้องตอบได้ว่าในภาพนั้นเกิดอะไรขึ้นมีเหตุการณ์อะไรหรือคืออะไรนะลูกนะ ทางคณะกรรมการครับได้เวลาดวลกับเด็ก4 ขวบ
ครับ
คำถามกองอยู่ข้างหน้า
ฮะ
ดูว่าทิกเกอร์จะตอบได้กี่ข้อพร้อมนะลูก
พร้อม
พี่หอยครับมาครับ
ผมยืนยันเลยว่าภาพนี้
ครับ
ผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ น้องจะรู้หรือเปล่า
ยานมาริเนอร์2
มันคืออะไรลูก
ยานอวกาศที่ไปวัดความร้อนของบรรยากาศดาวศุกร์
ใช่ไหมครับพี่โก้ใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ครูครับครูทำหน้าอย่างนั้นเพราะ
อ่านอยู่ค่ะ คุณพระ
เป็นของชาติอะไรลูก
อเมริกา
ไอ้นี่มันไปที่ไหนไปที่ดาวอะไร
มันไปที่ดาวศุกร์
ใช่ไหมครับพี่หอย
ถูกต้องครับ
เก่งมากลูกเก่งมากครับเก่งมาก
โอ้นี่คนนี้เลย บอกเลยว่าชื่อเนี่ยพวกเราต้องเคยได้ยินตอนสมัยเรียน
ครับผม
ยูริกาการิน เขาเป็นนักบินอวกาศคนแรกแล้วเขาก็ได้ขึ้นยาน อวกาศวอสต็อกหมายเลข1
นี่ขนลุก
ของชาติ
ของชาติรัสเซีย
โอเคเลย
ถูกต้องค่ะยูริกาการิน
โอ้โห
ทิกเกอร์ครับอันนี้ดีกว่าหนูไม่รู้ว่าภาพเป็นภาพอะไรแต่เหตุการณ์หนูอยากรู้ครับ
ครับครับ
บัสอัลดรินผู้ช่วยของนีลอาร์มสตรอง
ครับ แล้วตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ลูก
เขาปักธงบนดวงจันทร์
แล้วรูปนี้ใครเป็นคนถ่ายอะครับ
นีลอาร์มสตรอง
ถูกต้องครับ
เอาล่ะ มาถึงจุดจบของน้องเขาแล้ว
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ผมเชื่อว่ายานอวกาศอันนี้เขาจะตอบไม่ได้แน่นอน
อันนี้เป็นกางเกงของอลันเชเพิร์ด
ยังไง
นักบินอวกาศคนแรก
พี่หอยชูหน่อยครับ
กางเกงอะไรอ่ะ
ยังไงลูก
กางเกงนักบินอวกาศ
พี่หอย
กางเกงในฮะ
ส้มเซเว่นเขานั่งบนนั้นไง
ครับผมก็นึกว่าจะหลอกเขาได้
ครูเงาะพี่โก้ครับขอแบบแวบครับ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
ตั้งใจดูนะลูก
แวบเลยนะอันนี้1 2 3ปึ้งปึ้ง
ลูน่าโมดู
มันคืออะไรลูก
ส่วนหนึ่งของอพอลโล 11
ใช่ส่วนหนึ่ง
ใช่ไหมครู
ใช่อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ยังถือว่ายังง่ายอันนี้ดีกว่าครับ
ครับ
อะไรก็ไม่รู้ฮะ
ครับ
ทิกเกอร์ดูพี่โก้นะ1 2 3
เห็นดวงจันทร์ไง
หินดวงจันทร์ยังไงลูก
เก็บมาจากยานอพอลโล 15 ชื่อว่า Genesis Rock
เวอร์
ใช่ไหมฮะพี่โก้
ถูกต้องครับ เป็นหินดวงจันทร์
เสร็จแน่ เขาเสร็จเราแน่
ทิกเกอร์ครับพี่หอยเจอคำถามสนุกลูกดูคำถามพี่หอยลูก
เอาแล้ว
พี่หอยมาครับ
เอาล่ะดูนี่จบแน่ๆอ่ะ
อะไรอะลูก
ธงชาติอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะพี่หอย
เด็กอะไร
อะไรอะพี่หอย
นี่คือเด็กอะไร ธงชาติป่าเราครับผม
ไม่แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นธงชาติ
เดี๋ยว
ทำไมเขา
พี่เอาคำถามของธงชาติ
ครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ซึ่งถ้าเกิด
ผมจะลองเขาดู
แล้วรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไงว่าเป็นธงชาติ
ทำไมหนูตอบว่าเป็นธงชาติล่ะลูกทำไมหนูเก่งจังลูกรู้ได้ไงครับ
ผมอ่านหนังสือ
โอ้ย โอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
อันนี้พี่หอยต้องขอโทษกะจะว่าน้องดวงจันทร์อะไรอย่างนี้
เจ็บ
ทิกเกอร์ข้อสุดท้ายสนุกมากลูก
ทิกเกอร์ครับ1 2 3
วาเลนตินา เทเรสโควา มนุษย์อวกาศคนแรกที่ขึ้นไปกับยานวอสต็อกหมายเลข 6 ชาวรัสเซีย
เป็นชาวอะไรลูก ผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิง
ถูกต้องครับ
ท่านคณะกรรมการครับผม
ยอม
ครับ
ขอทดสอบทักษะการอ่านของน้องหน่อย
ได้ฮะ
เด็ก 4 ขวบเนี่ย
นี่
อ่านหนังสือออกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ให้คุณดูอ่านก่อน
ครับ
ทิกเกอร์ลูกตรงนี้ครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเราอ่านให้กรรมการฟังได้ไหมลูก
ครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนนี้นะ
ใช่
ลองดูนะ ปึ๊บ
นีล อาร์มสตรองชื่นชอบเรื่องการขับเครื่องบินมาตั้งแต่ยังเด็กๆ และเป็นหนึ่งในสาม
โอ้โหเด็กแค่นี้มันอ่าน
นักบินอวกาศที่ได้ไป
เชี่ยวชาญ
ดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศอพอลโล
โอ้โห
11 และ เป็นเจ้าของประโยคทองที่ว่านี่เป็นก้าวเล็กๆของชายคนหนึ่ง แต่เป็นก้าว กระโดดที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ That's one small step for man,
โอ้ โห เฮ้ย
one giant leap for mankind.
สำเนียงได้
ยืนตบมือสิครับทุกคน
โอ้
I live for mankind จริงๆ
ยอมรับ
หนูว่าคือแบบ
ไม่แล้วภาษาอังกฤษสำเนียงด้วยนะ
ทางคณะกรรมการครับเราอย่าเพิ่งยอมครับ
ครับ
รายการยังมีโจทย์ยากๆอีก2โจทย์
นี่ขาจะยืนไม่อยู่แล้วค่ะยอมเถอะค่ะ
ผมขอท้าทายน้องหน่อยทิกเกอร์ลูก มีอีก2โจทย์ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ทีมงานครับโจทย์ต่อไปครับมาครับ
อุ้ยอยากดูจังเลยอ่ะ
ทางคณะกรรมการครับโจทย์ต่อไปเป็นการถ่ายภาพเพียงเสี้ยวส่วนครับ เรามีสีแดงๆบังอยู่ครับพอดึงออกจะเห็นเป็นชิ้นเล็กๆครับแล้วทิกเกอร์ต้องทายว่าคืออะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเลือกก่อน มา
ครูก่อนนะครับ
ครูก่อนค่ะ1 2 3นี่ให้เห็นแค่นี้เลย
ทิกเกอร์ลูกคืออะไรลูก
ยานบังคับการ
ยานบังคับการเหรอครับชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ใช่ Command Module
Command Module
แล้วเขาไว้ใช้ทำอะไรอะลูก
เอาไว้ใช้กลับสู่โลก
เขาประจำอยู่ที่ยานอะไรลูก
อยู่ที่ยานอพอลโล 11
โห Command Module นะคะ ถูกต้องค่ะ โอ้โห
Command Module
อัจฉริยะ
Command Module เนี่ยครับลูกตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะครับ
ตกลงมหาสมุทรแปซิฟิก
อ๋อ แล้วทำไมต้องมาอยู่ในน้ำอะครับลูกยานอวกาศทำไมไม่อยู่บนฟ้าล่ะครับ
มันจบภารกิจเสร็จสิ้นแล้วมันตกลงมหาสมุทรแปซิฟิก
มันทิ้งตัวนั่นเอง โอ้
ดูนะครับ
มันคืออะไรลูก
ลิงชื่อแฮมจากสหรัฐอเมริกาผมเห็นมือของพวกเขาเลยน่ะ
แล้วเขามีความสำคัญยังไงลูก
เขาได้ขึ้นไปกับยานอวกาศโดยกลับลงมา
ลิงอะไรลูก
ชิมแปนซีไง
เป็นลิงตัวแรกแล้วเปล่าลูก
ใช่ครับ
ที่ไปทำอะไรนะ
ขึ้นไปในยานอวกาศแล้วก็บินรอบโลกแล้วก็กลับสู่โลก
โอ้โห
พี่โก
ใช่ครับโอบาบอ
เราก็นึกว่ามือคนแก่ๆขนเยอะๆ
ไม่
ท่านคณะกรรมการครับเรายอมไหมครับ
ขออีกอัน
พี่หอยยังไม่ยอมนะครับ
ยังไม่ยอมอีกฮะ
ขออีกอัน
พี่หอยครับมาครับ
ผมเชื่อว่าอันเนี้ย ไม่น่าได้ ดูดีนะฮะ
ห้องน้ำอวกาศ
ครับ
แล้วมันต่างจากห้องน้ำปกติยังไงอะลูก
ของเสียที่เป็นของแข็งต้องผ่านสุญญากาศก่อนนะ
โอ
ครับ
แล้วของเหลวล่ะลูก
้
ของเหลวต้องเก็บเข้าไปในท่อ
โอ้โหแค่นี้เขาก็สุดแล้วฮะ
เฉลยได้เลยฮะ
นี่
ใช่ไหมครับ
ห้องน้ำหรือว่าชักโครกอวกาศครับ
ถูกต้องลูกเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับมีข้อสงสัยในเด็กคนนี้ไหมครับ
โอ้ย
อุ้ยหมดคำถามค่ะ
จริงๆเราน่าจะชัดเจนแต่ปริศนาแรก
ตั้งแต่
ภารกิจแรกแล้ว
ภาษาอีสานขอคำเดียวเลยครับเบิร์ดคำสีว่าว
ผมขออีกอย่างหนึ่งครับ
อ้าว
ค่ะ
คือรายการมีเตรียมเป็นภาพคลิปแบบเร็วๆ
ค่ะ
อ่า
ดูซิว่าน้องจะได้ไหม
โอ้โอ้
ครับ ลองดูฮะ
ทิกเกอร์ลูกมีภาพเคลื่อนไหวให้ดูหนูมาทางนี้ลูกทิกเกอร์มาตรงนี้ลูก
มา ดูคลิปกันเร็วมาดูคลิปกันเร็ว
มานี่เลยมานี่เลยมาดูด้วยกันมาดูด้วยกัน
ตรงนี้ลูกทิกเกอร์อยู่ตรงนี้นะลูกนะตรงนี้นะลูกปึ๊บ
ทิกเกอร์ดูดีนะ
ทิกเกอร์ลูกคำถามข้อนี้จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแต่จะเร็วนิดนึงนะครับทิกเกอร์ตั้งใจดูนะลูก
ได้ครับ
คำถามข้อแรกมาครับ
นี้เหรอ
ใช่ครับ
จรวดแซเทิร์น 5จรวดแซเทิร์น 5มันคือจรวดที่ส่งยานอวกาศไปยังดวงจันทร์
อะไรนะลูก เขาเป็นอะไรเหรอครับ เขามีหน้าที่ภารกิจทำอะไรลูก
ส่งยานอพอลโลไปยังดวงจันทร์
อพอลโลอะไรลูก
อพอลโล 11
ยานแซเทิร์น 5มีภารกิจพาอพอลโล 11 ไปดวงจันทร์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
จะใช่หรือเปล่านะไปดูเฉลยกันดีกว่าทีมงานครับขอเฉลยครับ คำตอบคือ แซเทิร์น 5นะครับภารกิจคือพาอพอลโล 11 ไปดวงจันทร์ถูกต้องครับเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับ
ครับ
ขอโจทย์สุดท้าย
มาสิ
ค่ะ
ทีมงานครับมาครับโจทย์สุดท้ายครับ เอ๊ คืออะไรอ่ะ
มันเป็นยานอวกาศ
ยานอวกาศเหรอลูกหนูเห็นอะไรที่ยานอวกาศตรงนี้บ้างลูก
เห็นแผงโซลาร์เซลล์กับขาตั้งมันเป็นยานอวกาศที่บินโฉบผ่านดาวพุธดาวศุกร์ แล้วก็ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรลูก
ถ่ายรูปดาวพุธกับดาวศุกร์
อืม
ดังนั้นคำตอบหนูจะตอบว่าเขาคือ
เจ้านี่มันก็คือ ยานอวกาศมารีเนอร์ 10
ถูกไหม
ท่านคณะกรรมการครับถูกไหมครับ
ถูก
ถูกเฉลย
ไม่
ไม่รู้
ท่านคณะกรรมการครับถูกไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
อยากจะตอบว่าไม่ถูกแต่ผมบอกว่าไม่รู้ดีกว่า
ดิฉันว่าถูก
ทิกเกอร์ลูกไปดูเฉลยด้วยกันนะลูกนะ
ได้ครับ
ทีมงานครับขอเฉลยครับ มารีนา10 หรือมารีนา10 ถูกต้องครับ พวกเราครับ standing ovation ยอมน้องทิกเกอร์ครับสุดยอดลูกสุดยอด
ขอบคุณครับ
ตรงกลางเวทีเลยครับทิกเกอร์ครับเชิญเลยครับ
เบิร์ดคำสิว่าว
เบิร์ดคำสิว่าวแท้
เก่งแท้
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทางคณะกรรมการครับมีคำถามหนึ่งที่คนชอบถามผมว่าเด็กเก่งๆจะหมดไหม จะมีเด็กออกรายการอีกไหมนี่คือคำตอบครับ
ครับ
ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องทิกเกอร์ครับ
คำว่าอัจฉริยะเนี่ยงอเชื่อว่ามีอยู่ในเด็กทุกคนนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครอบครัวแล้วก็โรงเรียนที่สร้างแล้วก็เอาความอัจฉริยะของเขาออกมาจนได้อะเขาทำให้ทิกเกอร์สนใจแล้วก็เอาหนังสือมาเป็นตัวล่อ แล้วก็วันนี้ฉันไม่อ่านนะเธอต้องอยากอ่านเองแล้วนึกออกไหมคะแล้วเขาก็สนใจจนอยากอ่านเองจนกลายมาเป็นอ่านได้ อันนี้ต้องขอบคุณการเลี้ยงดูแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยความสุภาพลูกหนูพูดครับเพราะมากเลยรู้ไหมครับขอบคุณมากๆนะลูกที่มาทำให้พวกเราเห็นความพิเศษของหนูขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โรงเรียนหนูด้วยนะตั้งใจฝึกต่อไปครูเงาะจะรอวันที่หนู เป็นนักบินอวกาศโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคไปเป็นนักบินอวกาศนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับความฝันของทิกเกอร์ที่มาซูเปอร์เทนวันนี้ครับอยากต่อยอดจินตนาการตัวเองครับอยากได้ตัวต่อเลโก้เป็นเลโก้ยานอวกาศครับ
ครับ
ทั้ง3ท่านครับ
เราสามคนเต็มใจที่จะพูดคำนี้เป็นอย่างยิ่งครับเราสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
เด็กคนไหนอยากได้ เลโก้ยานอวกาศยกมือขึ้นนี่ทิกเกอร์ครับ พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของหนูความสามารถของหนู และความฝันของหนูไปยังพี่ๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดว่าหนูอยากได้เลโก้ยานอวกาศและนี่คือสิ่งที่พี่ๆเตรียมให้ลูกครับหันไปมองด้านนั้นครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องทิกเกอร์ด้วยครับ
เย้
มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆลูก
มีว้าวด้วยเย่ด้วยอ่ะ
มาดูใกล้ๆลูกมีอะไรบ้างครับทิกเกอร์นี่มีอะไรบ้างลูก
เลโก้มีหนังสือมีลูกโลก
โอ้โห
ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจที่พี่ๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดอยากมอบให้ลูกนะครับ วันนี้มีหนังสือมีลูกโลกมีตัวต่อเสริมทักษะเลโก้มอบให้ลูกและมีทุนการศึกษามอบให้ด้วยรวมมูลค่าวันนี้มอบให้น้องทิกเกอร์จากพี่ๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด 20,000 บาทครับ
ขอบคุณคร
ไม่สนัไม่เอาอย่าดู
บ ขอยกอันนี้ได้หรือยัง
ได้ลูกหนูอ่านให้ฟังหน่อยลูกเขาเขียนว่าอะไรลูกเขาเขียนว่าอะไรครับ
The pop-up pull out Amazing pop-up planets
โอ้ย
Interactive
ใส่แล้ว
ครับ
pull out page
โอ้โห
ขอ
เหมาะกับเขาฮะ
อ่านดูได้ไหม
โอ้โห
อะไร
ท่านกรรมการครับ จะมีอะไรมีความสุขไปกว่านี้สำหรับพวกเรา
ครับ
กับการได้มอบ้หนังสือให้เด็กคนนี้และ
โอ ยลูก
นี่คือภาพแห่งอนาคตครับ
เห็นโอ้มี
ครับ
เด็กที่อยู่กับหนังสือเด็กที่อยู่กับความรู้นี่คือคนที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใสครับเด็กคนนี้ชื่อว่าน้องทิกเกอร์ครับ
ความหวังเลย
ไม่รู้แล้วฉันอยากรู้แล้ว
ท่านกรรมการครับผมยังไม่กวนเขานะครับแต่ผมจะมีของแถมพิเศษมอบให้ทีมงานครับขอของแถมพิเศษครับ
โอ้โหน่าซึ้งใจจริงๆ
ผมอาจจะอยู่ในระบบสุริยะ
เขาคุยกับเขาแล้วโอ้ย
ผมไม่แปลกใจเลย
ใช่ไม่แปลกใจเลยว่า
ไม่แปลกใจเลย วิ่งคว้าหนังสือแล้วขอจับคือมันห้ามใจไม่ได้จริงในการจะต้องเปิดหนังสือ
เขา เขาอยู่กับหนังสือทั้ง
เฮ้ยหัวเราะหัวเราะ
ขอเอาลูกโลกมาหมุนดีกว่านะ
โอ้ยเอ็นดูจังเลยลูก
เอาไหม ขอเอาลูกโลกมาหมุนน่ะ
ทิกเกอร์ลูกและเรามีสิ่งนี้พิเศษมอบให้ลูกครับทิกเกอร์ไปดูใกล้ๆลูก
ฮะ
โอ้โห
โอ้ตกใจตกใจ
นี่คือแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดมอบให้ทิกเกอร์ดื่มตลอดทั้งปีลูก
ขอบคุณครับ
จะเอารถ
ท่านกรรมการครับผมขอพาเขากลับไปพักก่อนนะครับ
ได้
ครับ
ทิกเกอร์ลูกหนูลากรรมการก่อนลูกลากรรมการก่อน
ค่ะ ทางนี้ลูก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
หันมาไม่สนแล้ว
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
หลงทาง
สวัสดีคร
สวัส
น่า
ับ
ดีครับ
รักมากน่ารักมากน่ารักมาก
โอ้ยเขาชอบจังเลย
อ้าวระวังชนประตูลูกระวังชนประตู
ดูทางด้วยลูกเอ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านกรรมการครับก่อนหน้านี้ครับน้องสนใจในผักผลไม้
เหรอฮะ
อย่างจริงจังคุณครูก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากให้น้องเบี่ยงไปสนใจเรื่องอื่นบ้างคุณแม่ซื้อหนังสือมาให้เล่มหนึ่งเกี่ยวกับ อวกาศ
โอ้โห
และนั่นคือที่มาที่ทำให้ทิกเกอร์มารายการในวันนี้ครับ
อ๋อเหรอคะ
นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้จังหวะในการเติมเต็มข้อมูลให้เด็กเนี่ย
ใช
เด็กเขาจะซึมซับและความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้
่
ควรจะให้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้อง
คือเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้อง
ต้องคอยสังเกต
คอยสังเกตลูก
ว้าว เป็นไงบ้าง
เป็นไง
<laughs> ดีใจไหม
ผมไม่โชว์เลย
อืมเป็นไงถูกใจ
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ไหม ถูกใจ
ชอบอันไหนที่สุด
ชอบ
ฮะ
ชอบอันไหน
เลโก้ลูกโลกแล้วหนังสือด้วย
สรุปชอบหมดทุกอย่าง
ใช่
<laughs>
นี่กลับไปไปต่อเลยปะเนี่ย
ใช่
อืม
ต้องรีบเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจริงๆ
ใช่ไหมตื่นเต้นเขินด้วยใช่เปล่า
ใช่ครับ
<laughs>
ว้าว
ถูกใจ
สนุกครับ
ได้ทำอะไรบ้างครับวันนี้
ให้กรรมการโชว์รูปภาพขึ้นมา แล้วผมก็ พูดชื่อมันเนี่ย ทั้งยากทั้งง่ายทิกเกอร์ตอบได้ทุกข้อเลย ถ้าอยากเก่งเหมือนทิกเกอร์ต้องอ่านหนังสือเยอะเยอะเยอะเลย
ซูเปอร์เท็น season 4 เสาร์นี้ 4:50 น.